มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน กอดเงินให้สะใจ หนุ่มสาวโรงงานดังได้เฮ รับโบนัสจุกๆ ห้า เดือนบวกอีก หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ช่วงปลายปีหนุ่มสาวโรงงานได้เฮกันอีกแล้ว หลังต้องเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งปี เพื่อหวังจะได้รับโบนัสมาเยียวยาหัวใจ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจ เฟซบุ๊ก สังคมโรงงาน ได้โพสต์ข้อความของบริษัท จีเทคคุโตอิเทิล จำกัด ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด ปลวกแดงจังหวัดระยอง แจกโบนัสให้พนักงานครับ สำหรับโบนัสปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทางบริษัทแจกให้พนักงานคือ ห้า เดือนแถมยังบวกให้อีก หกหมื่นห้าพัน บาทครับ เรียกได้ว่ารับทรัพย์ก้อนโตกันเลยทีเดียว คราวนี้คงหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง หลังตั้งอกตั้งใจทำงานให้องค์กรเจริญก้าวหน้า หลังโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ก็มีพนักงานโรงงานหลายๆแห่ง เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก หลังจากบางคนก็ผิดหวังที่ไม่ได้รับโบนัส บางคนก็สมหวังแต่ได้ไม่เยอะขนาดนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ